โอ้ย ลากไปมาเลย ยัดมาครับ นี่คือหมายสำหรับที่ตกปลาโดของมื้อนี้ครับ ใต้ฝาย อุปกรณ์หลักเฮาครับ มีหมากเบ็ดไพโอเนียครับ ลูกหมุน แล้วก็สายสลิงน้อย มีเนื้อไก่ครับ เนื้ออกไก่ แล้วก็เลือดหมู นี่ครับ เลือดหมูถุงละ 100 อกไก่นี่ 40 บาท ครับ วิธีการมัดเบ็ดครับ นี่คือสายสลิงนะครับ ประมาณ ใส่หนาประมาณฟุตหนึ่งครับ เพื่อเฮายัดกับแหน่ เบิ่งนะครับ ก็วางสิ ก็วางทาบ จับสายนี้ครับ กดมาทับตัวเบ็ดไว้ นี่ ดึงสายนี้ครับ หมุนครับ หนึ่ง สอง ช้าๆ แล้วก็อย่ากดแฮงเด้อครับ มันจะงอ สาม สี่รอบก็พอครับ นี่ สี่ ดึงนี่ครับ ครับ ดึงนี่ ระวังมันจะงอครับ ให้ระวังที่สุด มันบ่คือยัก เห็นบ่ อึบ ดึงกันนะครับ ฮึบ โอเค เรียบร้อยครับ ยัดเบ็ด อันนี้ก็ตัดออกมาจักหน่อย มันยาว โอเค มัน ส่วนด้านนี้ครับ ง่ายๆ ครับ สอดเข้าไป ครับ หมุนครับ หมุน หมุน หมุนทับเส้นบน ทับลงข้างล่างสิ สอง สาม สี่ครับ ยัดกระดาษครับ ยัดเข้าข้างหลัง ก็ดึง โอเค แน่นหนาครับ เรียบร้อย เฮาได้สายหน้าที่มาตรฐานพร้อมตกครับ ไป ลุยกันเลย เลือดอ่อยเป็นเลือดหมูครับ โยนล่อครับ ไกลๆ นี่แหละ พอดีเลย ถ้าจะตกด้านหน้า ฮะ ต้องโยนไปพี้ครับ โยนให้มันไหลไปพุ้นครับ อ่อยๆ หน่อยๆ เอา ปึ๊บ นี่ เอาละ ไปไกลๆ แถวๆ เหยื่ออ่อยเอาครับ เปิดหน้าลอกจักหน่อย เหมือนปลากำลังอันนี้นะ แต่ว่าหลังนี่ลากอะไรนี่อยู่ งัดมา งัด อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่พี่น้อง เอา อยู่ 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 อยู่แล้ว มาแล้วครับ ตัวแรกครับ มา พี่น้อง มาลุ้นกันครับ อีกรอบนิดหน่อย งัดมา งัดมา ใหญ่ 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 ใหญ่แล้วครับเนี่ย ยัดมา ยัดมา ยัดมาครับ มาแล้ว มาจนได้ มา นี่ ตัวแรกแหกมาครับ มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอา มาดูใกล้ๆ ได้ผลครับ ไซส์สวย ระวังเบ็ดด้วยครับ ไซส์สวย สวยมาแล้ว บ่ถึง 5 นาทีครับ มาแล้วตัวแรก หมานๆ ถือว่าเปิดได้สวยครับ ขนาด 2 ตัวโลเนาะ อ่ะ ลุ้นกันต่อครับ มาแล้ว มาแล้ว อยู่ อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ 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 ครับ โอ้โห ตัวใกล้ เข้าไปเว้ย เอา เอา มาแล้ว หลุดมาแล้ว พี่น้อง โอ้ย ลากไปมาเลย เบิ่งเนี่ยครับ ลากไปมาเลย โอ้โห จังนี้จังว่าลากไปมา เข้าพุ่มใหม่ตัวนี้ ติดตีนมอง ตีนมองเก่า เมื่อไรสำครับ เบิ่งมอง นี่ พาเขาไปของมองเก่าเลยไหม ที่ว่าบ่ต้องปล่อยใกล้ดอก จักหน่อยลงเดียว โอ้ เสียดายเลย มานะครับ รอลากครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดเหยื่ออยู่ อยู่แล้ว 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 ยังอยู่เลย อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ คัน คัน โอ้ย อยู่ มาแล้ว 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 นิดเดียว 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 ไกลนิดเดียว นิดเดียวครับ นิดเดียว เป็นปลา
ใส่ปอก ใส่แว่น
โอ้ย เด็กแว้น เด็กแว้น เอายกมา ยังไกลๆ ยังไกลๆ หลังแรก หลังแรกครับ เป็นไง มาย่ำบ่ เข้าของก่อน ของบ่
โอ้
มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวไกล มาแล้วครับ อ๋อ ครับ ตัวนี้ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ เต็มคำครับ เอาละ แต้มที่ 3 ครับ บล็อกเดียวกันเลย <laughs> แม่ด้วยกันคักๆ ถือว่าดึงกระชากไปทีแรก ดึงแล้วหยุดเลยครับ ไปเกาะ น่าจะไปเกาะไอ้พวก เขาเรียกหยัง มองเก่า แต่ก็ไปต่อบ่ได้เลย ผมลองตวัดสวนมันครับ ได้อยู่ นี่ครับ นึกว่าได้บ่อยู่ อ่ะ โอเค มันมาแต้มที่ 3 โอ้ กินเต็มคำเลยเด้นี่ ซัดเข้าไปเลย ปากคมแฮง ระวังงับมือด้วยครับ ลุ้นมันครับว่าหาหลังนี่สิได้บ่ ช่วงบรรยากาศจังซี่ล่ะ เย็นๆ ช่วงเย็นๆ ครับ โอ้ย มาทำไม ค่ำมาดิ มานั่นมาอยู่ ค่ำแล้วครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว เอาไว้มาเดี๋ยวมื้อใหม่เฮาค่อยๆ มาครับ ถือว่ามื้อนี้มาลองมื้อแรก แต่บรรยากาศอยู่เด้ครับ ปลาจะกินช่วงเช้าๆ มาเบิ่งผลงานเนาะครับ โอ้ย สามโตใส่ <laughs> เหมือนคอกเดียวกันเลยครับ ประมาณโลกว่าเกือบ 2 โลอยู่ดอก นี่ครับ หนักเติบครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามันดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่ด้วยครับเด้อ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ มันๆ นี่